สวัสดีครับ อู่แลคเกอร์ยนต์เชียงใหม่นะครับ อำเภอฝาง ก็วันนี้มีมิตซูบิชินะครับ เข้ามาในอาการของไฟเครื่องยนต์โชว์ไฟเครื่องยนต์โชว์ก็ตอนนี้ทำการสแกนนะครับ ก็พบว่าเป็น พี ศูนย์หนึ่งสามเจ็ด นะครับ เป็นออกซิเจนเซนเซอร์ circuit low voltage bank หนึ่งเซนเซอร์สอง มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูว่ามันจริงไหมนะครับ โค้ดมันโชว์นะครับ ใช้เทคนิคนะครับ ใช้เทคนิคเชิงลึกนะครับ ที่จะทำการตรวจสอบนะครับ ครับ อันนี้ก็สรุปให้นะครับ เซ็นเซอร์ไอเสีย เซ็นเซอร์แบงค์สองค่าไม่มาเลย ออกซิเจนเซนเซอร์ output voltage ค่าไม่มา มาแต่แบงค์หนึ่งนะครับ อันนี้ยังลบถึงลบไปนะครับ ลบไม่ลงนะครับ จะลบไม่ลงอาจจะดับแล้วขี่ไปสักพักเดี๋ยวโชว์เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ผลงานอู่แลคเกอร์ยนต์ครับผม สวัสดีครับ